นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เผยร่วมวงมื้อเที่ยง พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ คุยสถานการณ์การเมือง กางตัวเลขสสภูมิใจไทยคาดได้ไม่ต่ำกว่า 70 เสียง ปัดปล่อยภาพหวังขู่คู่แข่ง พร้อมรับนัดทุกพรรค เปิดเงื่อนไขร่วมรัฐบาลกฎหมายกัญชาต้องผ่าน เตือนนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมือง หากกล่าวหาเท็จเตรียมเจอดำเนินคดี หัวหน้าพรรคเพื่อไทยไม่กังวลแกนนำพรรคภูมิใจไทยกินข้าวกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ไม่ต้องการจับมือพรรคแนวร่วมเผด็จการอยู่แล้ว แย้มโอกาสจับมือพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิม เพื่อโหวตนายกรัฐมนตรี แต่การร่วมรัฐบาลยังต้องคุยกัน นายศุภชัยใจสมุทร สสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยขอสังคมแยกแยะ หลังพบบ้องกัญชาเหตุสารวัตรคลั่ง ยืนยันผลการศึกษาไม่มีใครสูบกัญชาแล้วคลุ้มคลั่ง อัยการเลื่อนฟังคำสั่งคดีใบเตยดีเจแมนกับพวกฉ้อโกงแชร์ฟอเร็กซ์ 3D เหตุมีพยานเอกสารจำนวนมาก และมีบางประเด็นที่ยังพิจารณาไม่แล้วเสร็จ นัดใหม่ 10 เมษายนนี้ ขณะที่ดีเจแมนใบเตยยอมรับเครียดทุกวัน งานน้อยลงไม่เคยคิดหลบหนีปปช.ตรังบินโดรนลุยตรวจหลังชาวบ้านร้องเรียนผู้มีอิทธิพลลักลอบดูดทราย พบตลิ่งพัง ทางน้ำเปลี่ยนแปลงขั้นวิกฤต ทรัพยากรเสียหายจำนวนมาก งงอุตสาหกรรมจังหวัดไม่ดำเนินคดีผู้ลักลอบดูดทรายในแม่น้ำ